โนโนโนอย่าทำพี่นะ ห้ามติแน่แน่แน่ โนโน เออ เออ อย่าหาเรื่องกันเลยลูก อย่าหาเรื่องได้พอบ่เกี่ยวเด้ <laughs> หยอกกัน มันนะมันหยอกกัน เออไอ้ลูกหมาเอ้ย <laughs> แน่แน่อย่าเฮ็ดอย่าทำน้องอย่าทำน้องมามามา เอามาเลยอาวุธเนี่ย นั่นน่ะมันหยอกกันเอาหยอกกันแล้วหยอกกันหยอกกัน หยอกกันหยอกกันหยอกกัน หยอกกัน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  พี่น้องแยกออกบ่ผู้ใดสาวเพชรสาวพลอย เออเออ เอาหยอกกันเร็วหยอกกันหยอกกัน หยอกกันหยอกกัน หนูสองคนเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะคะ <laughs>